ครับวันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อ่าวันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงเหล่าว่าพี่น้องเออวันนี้ไม่มีได้มากับกับข้าวของพี่หลวงจงพี่น้องวันนี้พี่หลวงจงแกงตอพี่น้องเออมาเล่ตะครับพี่หลวงจงแกงตอตอดปลาย่างกับ เล่ตาพี่น้องยวบยวบเลยครับพี่หลวงจงกูดเปล่าน้อยหนึ่งพี่น้องเออเล่ตะครับอืม อ่าก็มาเล่ปังนอกของพี่หลวงจงครับวันนี้พี่หลวงจงมียอดมันปูกับพี่น้องแล้วก็ตอพี่น้องเออตอแล้วก็ลูกกล้วยกับ แล้วก็ลูกเนียงสามานกับพี่น้องเหมาะอย่างแรงเลยพี่น้องเออเดี๋ยวว่าโนกับโตครับอืม อ้ายยวบยวบพี่น้องกามาเล่พี่หลวงจงยำกับยำเกยกับยำหมวงกันพี่น้องลูกหมวงพี่หลวงจงยำเกยก็กว้านโรยดีปรีว่าง้อมัวเตรียมไอ้ไรไรไปพี่น้องเออเล่ตอนนี้อืม คนให้ก้าวกันกับ คนให้ก้าวกันเลยกับพี่น้องเออเล่ตากับ อ้าย เจ้าก้าวพี่น้องอืม ยวบยวบเลยครับ พี่หลวงจงอืม อืม แล้วก็ปีหลวงจง จีปลาเค็มพี่น้องจีปลาเค็มก็กล้วยไม้ปูนพี่น้องเออยางเนี่ยจอยยางแบบจีนครับกามาปีหลวงจงตักแกงก่อนพี่น้อง ราดไปเลยครับ โตกับเปื่อยร้อยพี่น้องเออปลายางก็เลยตะครับมันยวบยวบเลยอืมอืม เอ้ยเหมาะกับนอลูกเนียงรามานพี่น้อง เอ้ยเดี๋ยวพี่หลวงจงหลอกซอยเล่ที่กับ อืม ป้านเลยพี่น้อง จัดเจนเลยครับมากินข้าวกับพี่หลวงจงว่าพี่น้องมา อืม ไอ้ ติ้มเครื่องเองพี่น้องจัดเป็ดได้แรงพี่น้อง อืม อืม ปลาเค็มจีพี่น้อง อืม ปลาเค็มจีปลาเค็มจี นอกเกา โลนโลนแกงโตพี่น้องจัดเกาอืม อืม ลุงเนี่ยประมาณพี่น้อง อืม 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 ลุงเนี่ยประมาณกับน้ำจุบ ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงครับ พี่น้องกันไหนไม่กดติดตามที่พี่หลวงจงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อืม ปลาเค็มครับ ปลาเค็มครับ อืม ครับ